เวลาที่เราแช่ข้าวเหนียวด้วยจ้ะ เราก็จะผสมเกลือลงไปสักหน่อยนึงค่ะ แล้วก็แช่ทิ้งเอาไว้ เพราะว่าการที่เราผสมเกลือลงไปตอนที่เราแช่ข้าวเหนียวเนี่ย มันจะทำให้ข้าวจี่ของเราเนี่ยนิ่มนานอยู่ได้นานค่ะ ข้างในเขาจะนิ่มเนาะจ้ะ ไม่แข็งค่ะ และนี่ก็เป็นข้าวเหนียวนึ่งนะคะ กำลังร้อนๆเลยค่ะ นึ่งใหม่ๆเลยนะคะ ใช้ประมาณ 1 กิโลกรัมค่ะ การนึ่งข้าวเหนียวของป้ากวางในวันนี้ก็จะใช้การนึ่งแบบใช้ไมโครเวฟนะคะ ซึ่งเป็นการนึ่งที่สะดวกและรวดเร็วมากค่ะ ใครอยากดูการนึ่งข้าวเหนียวแบบไมโครเวฟ เข้าไปดูในคลิปเก่าๆของป้ากวางได้นะคะ ป้ากวางเคยทำไว้จ้ะ เราก็จะใช้ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ประมาณ 1 กิโลนะคะ และนี่ก็เป็นกะทิกล่องนะคะ ก็คือใช้กะทิสดหรือกะทิกล่องก็ได้นะคะ คือป้ากวางหากะทิสดไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องใช้เป็นกะทิกล่องนะคะวันนี้ ก็จะประมาณอยู่ที่ 250 มิลลิลิตรค่ะ กล่องก็ไม่ใหญ่เท่าไรนะคะ ประมาณนี้จ้ะ ต่อไปเรามาทำการต้มกะทิก่อนนะคะ ต้มกะทิให้เดือดก่อนค่ะ เราจะใช้กะทิที่มีความร้อนนะคะ ไปทำการมูนกับข้าวเหนียวค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้กะทิสดโดยการที่ไม่ได้ทำความร้อนไม่ได้ต้มนะคะ เขาจะบูดง่ายจ้ะ ก็คือเราต้องใช้ข้าวเหนียวร้อนๆแล้วก็กะทิร้อนๆผสมกันเพื่อทำการมูนนะคะนะ ตอนนี้กะทิก็เดือดเรียบร้อยนะคะ ก็ทำการปิดแก๊สได้เลยจ้า ต่อไปเรามาทำการมูนข้าวเหนียวกันเลยเด้อจ้า ใส่ไปเลยค่ะข้าวเหนียว 1 กิโลที่เรานึ่งเสร็จเรียบร้อยกำลังร้อนๆนะจ๊ะนะ น้ำกะทิที่เราต้มเรียบร้อยเนาะจ้ะ เทลงไปค่ะ ค่อยๆเทเด้อจ้ะ ค่อยๆเท ค่อยๆเติมกะทิเนาะจ้ะ ค่อยๆคนเขา ให้เขาเข้ากัน กะทิเนี่ยจะทำให้มีความหอม มีความนุ่มในตัวด้วยจ้ะ รสชาติเขาจะหอมกลมกล่อมมันๆ จะมูนคล้ายๆมูนข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ แต่เราจะไม่ใส่กะทิเยอะปานนั่นจ้ะ อีกรอบหนึ่งค่ะ หมดแล้ว พอเราผสมเข้ากันเรียบร้อยนะคะ กะทิถ้าเข้าเนาะจ้ะ เราก็ทำการทิ้งไว้นะคะ สัก 10 ถึง 15 นาทีจ้ะ ทิ้งไว้เลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปั้นจ้า ประมาณ 15 นาทีผ่านไปเรียบร้อยนะคะสำหรับการมูนข้าวเหนียวเนาะจ้ะ ต่อไปก็จะมาทำการปั้นกันเลยจ้า วิธีการปั้นนะคะ ก็จะปั้นตามความใหญ่ความเล็กที่เราพอใจละค่ะ กดข้าวเหนียวแน่นๆเนาะจ้ะ บีบเขาแน่นๆด้วยจ้ะ เพราะว่าถ้าบีบไม่แน่นเนี่ย เวลาที่ชุบไข่เนี่ยเขาจะแตกเนาะ บีบแน่นๆเลยค่ะ หรือว่าใครมีพิมพ์อยากใส่พิมพ์ก็ใส่พิมพ์ก็ได้นะคะ แต่ป้ากวางอ่ะจะใช้มือปั้นเอาเลยค่ะ เพราะว่าทำกินเองง่ายๆเนาะจ้ะ เนี่ยค่ะป้ากวางก็จะเอาก้อนประมาณนี้จ้ะ หอมค่ะ หอมมากเลยค่ะ หอมกะทิจ้ะ ปั้นไปเลย บีบบีบปั้นปั้นบีบบีบปั้นปั้น ปั้นเป็นกลมๆ ต่อไปได้กลมๆแล้วก็มา กดทับให้เขาแบนๆสักหน่อยจ้ะ หรือว่าจะทำเป็นทรงแบบนี้ก็ได้นะคะ ตามความชอบใจเลยจ้ะ ปั้นให้เป็นกลมๆดีๆเนี่ยค่ะ นี่ <laughs> นี่ข้าวจี่ แบบนี้ก็ได้ค่ะ ปั้นลงไปเลย เนี่ยจ้ะ ต่อไปเราก็จะเอาข้าวเหนียวลงไปย่างกันเลยค่ะ เราย่างให้เหลืองๆก่อนนะคะ แล้วค่อยมาชุบไข่ทีหลังจ้ะ เพราะถ้าชุบไข่เลยเนี่ย ข้าวเหนียวของเราเนี่ยมันจะแตกมันจะเละได้นะคะ เราต้องไปย่างก่อนจ้า ไปเลยไปย่างกัน พอเขาเหลืองได้ที่แล้วเนาะค่ะ เราก็ค่อยไปชุบไข่อีกทีค่ะ เดี๋ยวไปดูการผสมไข่ก่อนจ้า ต่อไปจะมาทำการผสมไข่นะคะ ที่เราจะเอาไปชุบข้าวจี่เนาะจ้ะ ตอนนี้ก็คนไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับส่วนผสมจ้ะ เพื่อจะให้ความแน่นอนเนาะจ้ะว่ารสชาติของเขาพอดีหรือยังเรามาชิมเลยค่ะ แตะปลายลิ้นสักนิดนึง ถ้าเค็มพอใจแล้วเราก็โอเคค่ะ แต่ถ้ายังไม่เค็มก็เพิ่มเกลือลงไปจักหน่อยนะคะเนาะ แล้วแต่ความชอบนะจ๊ะ ชิมดูจะชัวร์กว่าจ้า ไปเลยไปชุบกัน ต่อไปเราจะมาชุบกันเลยนะคะ ใช้ข้าวจี่ชุบไข่จ้า ชุบไปเลยค่ะ ด้านแรกด้านเดียวก่อนนะจ้า ชุบไปเลย เราจะค่อยๆย่างทีละขางเนาะจ้ะ โอ้ย ใช้ไม้หรือว่าใช้ส้อมเนาะค่ะ ชุบ แบบนี้จ้า คือถ้าเราไม่ย่างก่อน เราปั้นข้าวเหนียวแล้วเรามาชุบไข่เลยเนี่ย เขาจะแตกจ้ะ เราก็ต้องทำการย่างนิดนึง ให้เขาเหลือง ให้เขาแข็ง แล้วก็ค่อยมาชุบไข่ทีหลังเนาะจ้ะ แบบนี้เลยจ้า เอาทีละด้าน ทีละด้านก่อนเนาะค่ะ พอไข่สุก ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ เพราะว่าไข่มันสุกง่าย ถ้าเป็นกลมๆนี่ก็ตะแคงนิดนึงค่ะ วางไปเลย ด้านนี้สุกแล้วก็อีกด้านหนึ่ง ชุบทีละด้านจ้า นี่ สวัสดีจ้าทุกคน ป้ากวางคนโคราชบ้านเองค่ะ วันนี้อากาศรอบนอกอย่างดีเลยค่ะ แดดเยี่ยมมากเลยค่ะ อากาศอบอุ่นค่ะ ป้ากวางก็เลยนึกขึ้นได้ว่าป้ากวางอยากกินเมนูข้าวจี่ นี่เลยค่ะ ข้าวจี่ของป้ากวางนะคะ ก็คือการย่างในเตาค่ะ ข้าวจี่ก็จะมีการทำหลายวิธีด้วยกันนะคะ โดยการทอดใส่กระทะ หรือว่าอาจจะย่างข้างนอกก็ได้นะคะ วันนี้ป้ากวางมาย่างที่เตาข้างนอกบ้านจ้ะ และป้ากวางก็มีสูตรเด็ดสูตรนี้มาแชร์แบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เผื่อใครอยากทำขนมข้าวจี่นะคะ เอ๊ะ มันเป็นขนมหรือเปล่าเนาะ มันเป็นข้าวจี่เนาะค่ะเนาะ ข้าวจี่ของคนที่นิยมกินกันเนาะค่ะ สูตรนี้รับรองว่าหอมอร่อยถูกใจจริงๆค่ะ เดี๋ยวป้ากวางจะมากินให้ดูนะคะ ว่ารสชาติของเขาจะเป็นแบบไหนนะจ๊ะนะ มาเลย นี่ ลูกไม่เล็กไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ก็นี่ สูตรนี้นะคะ ป้ากวางจะบอก รสชาติข้างนอกของเขานะคะ กรอบ หอมไข่ มันไข่ ออกเค็ม แล้วก็จะได้กลิ่นของกระเทียมเจียว ได้กลิ่นไข่ ได้กลิ่นพริกไทย แล้วก็จะได้กลิ่นของมะพร้าวนะคะ แล้วก็เนื้อของข้าวเหนียวเนี่ยจะนุ่มนะคะ เนื้อของข้างในเนี่ยค่ะจะนุ่ม แต่ว่าด้านนอกเนี่ยจะกรอบ มัน มันๆ เค็มๆ หอมอร่อยจริงๆ ค่ะ สูตรนี้นะคะ ไปทำกินกันดูนะคะ เผื่อใครชอบกินข้าวจี่นะคะ ก็ว่างๆ ก็มาทำกินกันเพลินๆ นะคะนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สำหรับการทำข้าวจี่ของป้ากวางในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะนะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจป้ากวางด้วยนะคะ และก็จะได้ไม่พลาดชมวิดีโอใหม่ๆ ของป้ากวางในวิดีโอต่อๆ ไปนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีและขอบคุณทุกคนนะคะ